ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man Tv Channel นะครับ พบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามือสองนะครับ มาอีกเช่นเคยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น power amp นะครับของยี่ห้อนะครับ โมไดร็อกไดวอกนะครับ อ่านะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูสภาพข้างในนะครับ ยังเงียบๆอยู่เลยนะครับ ที อาร์ นะครับข้างละ สี่ ข้างละสี่ตัวนะครับ บอร์ดไดนะครับ ไฟสูงนะครับผม มีป้องกันลำโพงนะครับลำโพงช็อตตัดนะครับผม อ่านะครับ capacitor นะครับ หกสิบสามโวลต์นะครับไฟหกสิบกว่าโวลต์นะครับผม นี่นะครับสภาพนะครับ อ่านะครับผม เสียงดีนะครับ บอร์ดแท้จากโรงงานนะครับจากบริษัทเลยนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับผม นะครับ ด้านหลังนะครับ อืม ด้านหลังก็จะมีโหมดนะครับ การปรับสเตอริโอปรับบิตปรับ parallel นะครับ นะ นะครับ ใช้งานได้ปกติดังทั้งสองข้างนะครับ นะ ภาพก็ยังสวยอยู่นะครับผม ฝาไม่มีรอยนะครับ นี่นะครับให้ดู ครับ ฝาก็เป็นรอยฝุ่นนะครับรอยฝุ่นจับนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อมานะครับสายสัญญาณนะครับ ขออนุญาตวางไว้กับพื้นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สายสัญญาณใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับผม นะครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขายราคาเหมาไปเลยนะครับสายสัญญาณนะครับไม่แยกขายนะครับ เฉพาะที่ไปซื้ออยู่ร้านนะครับเส้นหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับพร้อมเข้าหัวนะครับ ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าหัว อ่านะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ ตรงนี้ก็ สองสี่หกแปดตรงนี้ก็สิบละ สิบหัวนะครับ มีหัวของทาดาด้วยนะครับ สองสี่ หกแปดนะครับ นี่ก็เกือบ ยี่สิบกว่าแล้วนะครับกองนู้นอีกนะครับ กองตัวนู้นก็จะเป็นพวกสายไม้นะครับ สายไม้สายแจ็คต่างๆนะครับที่มันมีความยาวนะครับยาวประมาณ สามเมตรถึงห้าเมตรนะครับพวกที่อยู่ในกองนะครับ อ่านะครับผม ก็ค่าคะคละคนกันไปนะครับ นี่นะครับผม ได้หมดนะครับยกกองนี่เลยนะครับ ยกทั้งหมดเซตเลยนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์นะครับติดต่อไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือทาง เฟสบุ๊ค นะครับผม ท่านใดสะดวกทางช่องทางไหนก็นะครับทักมาสอบถามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ